ประเด็นสำคัญที่ทำให้น้ำหนักในการสู้คดีของคุณพิธาเนี่ยประสบความสำเร็จก็คือการให้ปากคำของคุณคิม
อ่า
คุณคิม สินทวีชัย
สินทวีชัย
ค่ะ
นะฮะซึ่งเป็นประธานในการประชุมผู้ถือหุ้น
ครับ
ค่ะ
ของ ITV นะฮะ
ครับ
ซึ่ง ที่มา ที่ทำให้ทางพรรคก้าวไกลโดยคุณพิธาเนี่ยเอาคุณคิม มาให้ปากคำในฐานะพยาน
พยาน
ครับ
ใน
ฝ่ายผู้ถูกร้องซะด้วย
การชี้แจงต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ในครั้งที่ผ่านมา นี่ถือว่าเป็นไม้เด็ดสำคัญเลยนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าทั้งหมดเนี่ย คุณคิมเนี่ยจะเป็นคนชี้ขาดนะฮะว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในคลิป ที่มีการถามของผู้ถือหุ้นของ ITV
ค่ะ
ที่ถามว่าแล้วตกลงณปัจจุบันเนี่ยบริษัท ITV ยังประกอบกิจการสื่ออยู่หรือไม่ นะฮะครั้งนั้นถ้าคงจะจำกันได้นะครับทั้งสองท่านก็คือ
ครับครับ
ค่ะ
มีคลิปที่ออกมาแล้วก็อ้าง คุณคิมเนี่ย ตอบชี้แจงผู้ถือหุ้นใช่ไหมครับ
ครับ
บอกว่ายังดำรง กิจการตามวัตถุประสงค์ของบริษัทอยู่
อืม
นะฮะซึ่งก็ถูกตีความหมายว่าโอ้ถ้าเป็นอย่างนี้มันใกล้ๆกับว่าเป็นหลักฐานมัดตัว ว่าบริษัท ITV ยังคงเป็นกิจการของสื่อ
ค่ะ
ยังดำเนินกิจการอยู่
ครับ
เพราะขนาดประธานในที่ประชุมยังใช้คำพูดนี้
อืม
ซึ่งการไปชี้แจงต่อตุลาการศาลรัฐธรรมนูญของคุณคิมเนี่ยนะฮะ
ครับ
ก็เป็นการอธิบายว่าสิ่งที่พูดนั้นนะฮะสิ่งที่พูดสิ่งที่ย้ำนั้น
ค่ะ
มันเป็นเรื่องที่ ถือได้ว่ายังรอ การวินิจฉัยของศาลอยู่
ครับ
ค่ะ
ถ้าศาลพิจารณาออกมามีความชัดเจนเมื่อไหร่เนี่ยก็จะนำไปสู่คำตอบที่ทางผู้บริหารของบริษัท ITV เนี่ย จะมาพิจารณากันเพิ่มเติมนะฮะ
ครับ ครับ
นั่นเท่ากับว่าสิ่งที่ปรากฏอยู่ในคลิปที่มีการกล่าวอ้างว่านี่คือหลักฐานในการที่จะมัดว่า ITV ยังเป็นสื่ออยู่นั้นปรากฏว่ามันไม่ใช่ครับ
ยังเป็นสื่ออยู่ มันไม่ใช่ค่ะ
ครับเพราะว่าสุดท้าย
น้ำหนักมันหายไปตรงนี้แหละฮะ
อืม
แล้วศาลบอกว่าถึงแม้ว่ายังคงกิจการสื่ออยู่ก็เพราะว่ามันมีข้อพิพาทที่อยู่ระหว่างการพิจารณาของศาลเท่านั้นแต่ว่าจริงๆแล้วในทางปฏิบัติเนี่ย
ครับ ใช่
ITV ถือว่าไม่ได้มีสถานะเป็นสื่อไม่ได้ประกอบกิจการสื่อตั้งแต่มีนาคม 2550 ถ้าย้อนไปถ้าจำกันได้
50 ค่ะ
ครับ
เพราะว่าสปน.เนี่ยยกเลิกสัญญายกเลิกสัมปทานกับ ITV ก็ถือว่าสิ้นสุดการทำกิจการสื่อไปแล้ว
ค่ะ
คือถ้าย้อนกลับไปตอนที่คุณคิมเนี่ยไป ให้ปากคำนะครับต่อศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยผมสรุปสั้นๆก็แล้วกันครับ
ครับ
คุณคิมเนี่ยในฐานะประธานผู้ถือหุ้นเนี่ย ยืนยันต่อศาลว่า ITV ไม่มีพนักงาน
ค่ะ
นะถ้าเป็นกิจการบริษัทนะครับที่จะต้องมุ่งหวังรายได้หรือการทำธุรกิจอย่างเช่นสื่อเนี่ยมันต้องมีพนักงาน
ครับ
คุณคิมพูดวันนั้นบอกว่าไม่มีพนักงานครับ
อืม
ไม่มีรายได้จากการทำสื่อ
ค่ะ
นะฮะ ไม่มีการทำสื่อนะฮะและยังไม่มี
ไม่มีใบอนุญาต ใบอนุญาต
เจตนารมณ์ในการที่จะทำสื่อ
ค่ะ
นะฮะมีเพียงแค่รายได้ซึ่งมันมาจาก เงินฝาก
ครับ
ค่ะ
เป็นเงินกองทุน
ครับ
นะฮะอันนี้คือส่วนหนึ่งที่คุณคิมนั้นไปชี้แจงต่อทางศาลรัฐธรรมนูญและที่สำคัญเนี่ยได้มีการบอกว่า ITV ไม่มีใบอนุญาตประกอบกิจการสื่อแล้ว
อันนี้สำคัญที่สุดแหละว่าชัดเจนว่าถึงจะบอกว่ามีความเป็นสื่อโทรทัศน์มาก่อนแต่ถ้า
ใช่ ครับ
ไม่มีใบอนุญาตในการประกอบกิจการคุณก็ดำเนินกิจการไม่ได้ดังนั้นจะบอกว่าเป็นสื่อมันก็อาจจะพิจารณาได้ยากในเรื่องนี้
ใช่ ครับ อันนี้มีน้ำหนักมากมันก็เหมือนกับที่คุณอนุชา
ค่ะ ค่ะ
ตั้งเป็น ข้อสรุปไปเมื่อสักครู่นี้นะครับ
ค่ะ
บอกว่าทางสปน.ยกเลิกสัญญาสัมปทานนะครับสำหรับการประกอบกิจการเนี่ยใบอนุญาตประกอบกิจการเนี่ยตั้งแต่เดือนมีนาคม
อืม
2550 ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นน้ำหนักตรงนี้ ที่ไปเพิ่มความเข้มข้นเวทน้ำหนักให้กับทางคุณพิธา ก็ถือว่าเป็นกลยุทธ์เป็นการวางวิธีการในการที่จะรับมือของพรรคก้าวไกลและคุณพิธาเนี่ย
อืม
ถือได้ว่าเป็นการวางหมากที่มีความแยบยลพอสมควร
ครับ
ค่ะ
ความจริงก่อนหน้านั้นเนี่ยคุณพิธาก็ยืนยันมาโดยตลอดนะ
ค่ะ
ว่าเขามั่นใจว่าการชี้แจงนะครับต่อทางตุลาการศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยสามารถชี้แจงได้ทุกเรื่องทุกข้อสงสัย นะ